ตัวอย่างที่สอง อ่ะดูตัวอย่างที่สองนะครับ ตัวอย่างที่สองของข้อนี้นะครับ เอ่อโจทย์ให้ f x ลบหนึ่งส่วนสองนะครับเท่ากับ สาม x บวกห้าแล้วถาม f ของ f ของ f หนึ่งนะครับเราจะเริ่มจากหาด้านในสุดก่อน นะครับเราหา f หนึ่ง การจะหา f หนึ่ง เราก็ต้องเอาค่าตรงนี้ x ลบหนึ่งส่วนสองเนี่ยมาเท่ากับหนึ่งเพื่อจะดูว่าเราจะแทน x ด้วยอะไรใช่ไหมครับสองคูณไขว้ไปนะครับ x ลบหนึ่งเท่ากับสองลบหนึ่งย้ายไปบวก x เท่ากับสามต้องแทน x เป็นสามใช่ไหมเพื่อเราจะได้ f หนึ่ง นะครับเราจะเอาสามมาแทนตรงนี้นะครับสาม อ่ะ x เท่ากับสามเราจะได้ f หนึ่ง คืออะไร ก็เอาสามมาแทน x ฝั่งนี้ด้วยแทนด้วยสาม สามคูณสามเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ฉะนั้นเรารู้แล้วว่า f หนึ่ง ตรงนี้ f หนึ่ง ตรงนี้คือสิบสี่ เราก็จะมาหาต่อ เราจะมาหาต่อว่า f สิบสี่ มันมีค่าเท่าไหร่ f สิบสี่ มันมีค่าเท่าไหร่นะครับ f สิบสี่ มีค่าเท่าไหร่ เราจะได้ f สิบสี่ ได้ยังไงเราก็ต้องเอา x ลบหนึ่งส่วนสอง ไปเท่ากับสิบสี่ใช่ไหมครับเพื่อจะดูค่า x สองคูณไขว้ เป็นยี่สิบแปด x ลบหนึ่งเท่ากับยี่สิบแปด ลบหนึ่งย้ายไปบวกใช่ไหม
ยี่สิบห้า
อ่า x เป็นยี่สิบเก้าเราต้องแทน x ด้วยยี่สิบเก้าแทน x ด้วยยี่สิบเก้าเข้าไป อ่าถ้า x เท่ากับยี่สิบเก้านะครับเราจะได้ f สิบสี่ ยี่สิบเก้าลบหนึ่งเหลือยี่สิบแปดแล้วหารสองเหลือสิบสี่นะครับจะเท่ากับเราก็เอาสามคูณยี่สิบเก้าด้วยแล้วก็บวกห้าใช่ไหมครับ ยี่สิบเก้าคูณสาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดทดสอง สาม สองเป็นหก เจ็ด แปด แปดสิบเจ็ดบวกห้า เก้าสิบสองนะ แปลว่าชั้นที่สองตรงนี้ได้เก้าสิบสอง ได้เก้าสิบสองนะครับเราก็หาอีกชั้นหนึ่งชั้นสุดท้ายนะครับ x ลบหนึ่งส่วนด้วยสองจะต้องเท่ากับอะไร
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสองอ่าเพื่อเพื่อเราจะรู้ว่าเราจะต้องแทน x ด้วยอะไรใช่ไหมครับสองคูณไขว้ไป สอง สองเป็นสี่ เก้า สอง สิบแปด x ลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ลบหนึ่งย้ายไปบวก x เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าอ่าครูรู้แล้วว่าครูต้องแทน x ด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเข้าไปเพื่อครูจะได้ f เก้าสิบสอง f เก้าสิบสองอ่าครูก็แทน x เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเข้าไป ครูก็จะได้ f เก้าสิบสองเท่ากับอะไรครับ เท่ากับเอาสามคูณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแทน x ตัวนี้ด้วยเก้าสิบสองด้วยเนาะ เอ่อ f เก้าสิบสอง x ต้องแทนด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าครูพูดผิดนะครับเพื่อเราจะได้ f เก้าสิบสองใช่ไหมครับแทน x ด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเมื่อเราแทนฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ต้องแทนด้วยตัวเลขเดียวกันนะครับคือหนึ่งร้อยแปดสิบห้า สามคูณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วบวกห้าครับ สามคูณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วบวกห้า อ่ะได้เท่าไหร่ สาม ห้า สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าใส่ห้าทดสอง สาม หนึ่งเป็นสาม สี่ ห้า ห้าร้อยห้าสิบห้าบวกห้าก็ตอบห้าร้อยหกสิบนะครับ อ่าตัวอย่างที่สองข้อนี้ตอบห้าร้อยหกสิบนะครับ